รายงานศูนย์วันนี้สภาพอากาศดีเป็นใจไร้ฝนดาวตกแถมยังมีลมพร้อมกับแสงอาทิตย์อีกทำให้เรานั้นมีพลังงานใช้งานได้อย่างดีเลยล่ะเอาล่ะคุณผู้ชมฮะในวันนี้ภารกิจของเรานั้นก็คือ คืออะไรวะขอไปดูก่อนว่าตอนนี้สภาพอากาศของดาวเราเนี่ยเป็นไงบ้างฮะออกซิเจนเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเกือบถึงเอ่อเกือบจะถึง สี่ พี พี ที เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องการทั้งหมดเนี่ยสิบสองเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะสามารถปลูกอาหารกินเอ้ยอะไรวะเนี่ย solar panel tier สองอย่างงั้นเหรอให้ตายสิ เอ่อ iron แมกนีเซียมซิลิคอนโคบอลต์อลูมิเนียมอืมเป็นสิ่งที่เราน่าจะมีอยู่แล้วนะอลูมิเนียมแล้วก็แมกนีเดี๋ยวนะทำไมแร่เรามันน้อยขนาดนี้เนี่ยออกไปหาแร่ก่อนโคบอลต์เนี่ยสิ่งจำเป็นเลยที่เรานั้นจะเอามาใช้ในการสร้างกระจกจากการสังเกตมาแล้วก็เหล็กนั้นเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันดูเป็นแร่กระจิบกระจ้อยที่ดูหาง่ายแต่จริงๆนั้นเนี่ยมันก็ใช้งานบ่อยอยู่เหมือนกันนะจริงไหมแล้วก็มีอะไรอีกวะอืมซิลิคอนเอาปะวะ อืมจากการดู ซิลิคอนหนึ่งแมกนีเซียม iron โอเคเราขาด iron อีกก้อนหนึ่งผมคิดว่า ตรงนู้นใช่มีทั้ง iron เอ๊ะนี่นี่มันซิลิคอนหรือ iron วะ เอาแมกนีเซียมก่อน ซิลิคอนเอ๊ะไหนๆก็มาละเก็บไปด้วยก็แล้วกันแล้วก็ ไอ้ตรงนั้นน่ะผมอยากจะไปดูมากๆใช่เดี๋ยวเราจะไปดูดูออกซิเจนก่อนอืมโอเคทุกอย่างน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ตอนนี้เหมือนว่าเราเนี่ยจะหาเหล็กไม่เจอเลยเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย Screen process ผมคิดว่าอาจจะเป็นสิ่งจำเป็นในอนาคตของเราก็ได้เดี๋ยวเรานะเนี่ยจะไปลองสร้างกันดูฮะจะว่าไปใน part ที่แล้วเนี่ยเราได้เอ่อเรดาร์สำหรับติดต่อมาก็ยังไม่ได้สร้างสักทีนะอ่ะเอานี่ก่อน solar panel ไหนๆก็มาตรงนี้ละเอาวางไว้ไหนดีฮะคุณผู้ชมฮะตรงนี้ไหมปึ๊บ อุ๊ยเดี๋ยวนะเหมือนมันมันมันติดกับใบพัดนี่แล้วเนี่ยมันจะพังเดี๋ยวมันพังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาออกมาก่อนจะว่าไปเนี่ยถอนของออกมาเนี่ยไม่ได้เสีย item ใช่ไหม เอาละนี่จะอะไรอีกวะเนี่ยออกซิเจน tank วี สาม คุณผู้ชมฮะ แม่มันช่างเป็นอะไรที่เอา เอามาสร้างพื้นตรงนี้ iron หมดอีกปัดโธ่เอ้ยเดี๋ยวเรานะเนี่ยก็ต้องมาสร้างออกซิเจน tier สามนะเพื่อที่เรานะเนี่ยจะสามารถนะฮะออกเดินทางได้ไกลยิ่งขึ้นนั่นเองไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะวูบไปได้เอออุ้ยแถวนี้ iron เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาละเอาไว้ตรงนี้ เพื่อที่เรานะเนี่ยจะได้รับแสงแดดแบบเต็มๆอืมเท่านี้เนี่ยผมคิดว่าพลังงานเนี่ยน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะฮะแล้วก็ เรานั้นเนี่ยจะสร้างอันนี้ดีกว่าขาดอลูมิเนียมหนึ่งใช่มันคือเสาสัญญาณอากาศที่เรานั้นเนี่ยได้มันมาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์อะไรเหมือนกันนะนะเดี๋ยวลองขึ้นไปสร้างบนชั้นดาดฟ้าของเราดูก็แล้วกันจะว่าไปเนี่ย ผมว่านะ สร้างห้องเพิ่มอีกห้องหนึ่ง และเดี๋ยวผมเนี่ยจะสร้างให้มันเป็นชั้นสองนะคุณผู้ชมฮะแต่ระหว่างนี้เนี่ยผมอยากจะขึ้นไปชั้นบนตรงนี้เราก็ต้องสร้างบันไดไม่มีเหล็กอีกแล้วเหรอวะเนี่ยทำไมมันน้อยจังวะเนี่ยจะว่าไปเนี่ยมีคนบอกว่านะฮะการที่อุกกาบาตตกลงมาเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นมีทรัพยากรเพิ่มมากขึ้นอย่างนั้นเหรอคือแร่มันมาพร้อมกับอุกกาบาตอย่างนั้นเหรออืมอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้อะนะเดี๋ยวนะทำไมเราไม่สามารถสร้างบันไดตรงนี้ได้วะเนี่ย ให้ตายสิแล้วอย่างนั้นเราสามารถสร้างอืมบันไดทางขึ้นไว้ด้านนอกได้ ไว้ด้านนอกได้ถูกไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราสร้างแบบให้มันปีนขึ้นไปแบบชั้นดาดฟ้าได้ป่าวะ เออลองดูไหม ถ้าสมมุติเราขึ้นมาตรงนี้และเราก็สร้างบันไดปีนขึ้นไปตรงนี้ให้มันแบบ เป็นทางขึ้นไปชั้นดาดฟ้าเอ๊บอ่ะ อ๋อต้องปีนฝั่งนี้ โอเคอยู่นะแบบนี้เนี่ยก็คือเรานั้นเนี่ยก็สามารถปีนออกมาได้แต่ผมคิดว่ามุมนี้มันไม่สวยอ่ะแล้วแล้วอย่างนี้กลับลงไปไงวะเนี่ยเอ้า เดินอ้อมอีกแล้ววะเนี่ยเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ปีนขึ้นไปตรงนี้เมื่อเราได้ขึ้นมาตรงนี้เราก็จะอับ เหล็กไม่พออีกแล้วนี่คือจะต้องเดินไปเดินมากี่รอบวะเนี่ยนี่ออกเดินทางมาตั้งไกลนี่เจอเหล็กแค่สองก้อนเองเหรอวะเนี่ยเอาน้ำแข็งกลับไปด้วยแล้วกันเผื่อเอาไว้ทำน้ำเดี๋ยวนะ เฮ้ยกล่องแหละกล่องแหละคุณผู้ชมฮะ ในกล่องข้างหน้านั่นอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้อุ้ย พื้นที่แบบใหม่ เราต้องเรียกว่าอะไรไบโอใหม่อย่างนั้นเหรอโอ้มีอาหารอลูมิเนียมเก็บมาก่อนแล้วกันนะ เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บเพิ่มฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าตอนนี้ของเราจะเต็มและออกซิเจนเราก็ใกล้จะหมดละอะจืบเอาละกลับมาถึงและขึ้นไปชั้นบนแล้วก็ขึ้นไปด่านฟ้าพอขึ้นมาด่านฟ้าเสร็จปุ๊บเราก็มาสร้างเจ้านี่กันโอ้โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยฮะ โอ้โหใหญ่โตอลังการงานสร้างคุณผู้ชมฮะเอาละเมื่อเราได้มันมาปั๊บเราก็ต้องลงมาเพื่อจะทางไหนวะทางไหนวะเอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อทางนี้ลงอีกชั้นใช่ไหมถูกไหมโอเคเรานั้นเนี่ยจะต้องสร้างนะฮะหน้าจอสำหรับการติดต่อถูกไหมอันนี้ใช่ไหม Screen Transmission มันก็คืออันนี้นั่นเองวางบนโต๊ะอีกแล้วเหรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆละสร้างโต๊ะมันซะเลยฮะคุณผู้ชมฮะเออเดี๋ยวนะ ถ้าสร้างตรงทางเข้าเนี่ยมันอาจจะดูเกะกะแบบรกหูรกตาผมคิดว่าเรานะเนี่ยควรจะมีห้องควบคุมเอาไว้ห้องนี้ก็แล้วกันเดินเข้ามาแล้วก็ถึงห้องควบคุมตรงนี้เออวางแบะเข้าไปแล้วเมื่อเราวางโต๊ะเสร็จปุ๊บเหล็กก็หมดอีกตามเคยเอาละถึงเวลาที่เรานั้นเนี่ยจะต้องออกตามหาสิ่งที่เรียกว่าเหล็กกันแล้วคุณผู้ชมฮะแล้วก็โคบอลต์ด้วยเพราะว่าเราเนี่ยสร้างอะไรที่มันแบบคล้ายๆกับหน้าจอคล้ายๆกับกระจกเนี่ยมันใช้เจ้านี่เยอะมากนะฮะให้ตายสิเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าตาผมฝาดไปหรือเปล่าว่าข้างหน้าตรงนั้นอะตรงที่มันมีหมอกสีส้มๆอะ ใช่ฮะ ผมมองเห็นเว้ย เหมือนว่ามันเป็นสิ่งปลูกสร้างอะไรบางอย่าง เดี๋ยวผมจะเงยหน้าขึ้นมาให้ดูอีกที น่าเห็นไหมเฮ้ยหายไปแล้วว่ะ ดูว่าผมตาฝาดวะ ไม่นะ ผมว่าผมไม่ได้ตาฝาด ผมว่าผมเห็นมันจริงๆ เอาเป็นว่าเอาแร่ก่อน เอาสิ่งที่แบบสำคัญสำหรับเราในตอนนี้ก่อน สร้างฐานทัพของเราให้เสร็จนะฮะ จะได้สำรวจแบบสบายใจเว้ย นี่เราเดินมาไกลมากเลยเนี่ย ไกลเกินไปปะวะกลับทันไหมเนี่ย เอาอาหาร อุ๊ย เหล็กสองก้อน เอาเอามาให้หมดเลย เอามาให้หมดเลย แล้วก็ถอนนี่ออกไปด้วย กลับอุ้ย เอาละ อุ้ย ผ่านไปเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เรากำลังจะมีถังออกซิไม่มีมีน้ำวิ่งเลย วิ่งหน้าวิ่งเลย วิ่งหน้าวิ่งเร็วกับตันฮิ นี่บอกเลยว่าสับขาแบบ แสบขาแล้วเนี่ยอุ้ย เมื่อกี้นี่นิดเดียวเท่านั้นฮะคุณผู้ชมฮะ เอาล่ะเมื่อเราได้โต๊ะมาเราได้เหล็กมาเราได้สกรีนมา ขอช่องทางการติดต่อหน่อยครับ เอาละเจ้านี่วางปึกเขาให้ ไหนดูซิเจ้านี่ เออทำไมพูดเยอะขนาดนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาก็บอกให้เราเนี่ยทำการปรับสภาพผิวดวงดาวนะฮะ แล้วก็ส่งบอกเขาเป็นระยะระยะไปแล้วอันนี้อะไรอ่ะผมอยากรู้ว่าอันเนี้ย screen process เหรอ เหมือนว่าจะใช้บอก อืม เอาไว้บอกกระบวนการหรือว่าอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมเนี่ยลองสร้างดูแล้วกันนะ อะไรที่เราอยากรู้เนี่ย เราก็ต้องสร้างมันนะฮะคุณผู้ชมฮะ อันอุ๊ยใหญ่จังอะเอาวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันปั๊บ ไหนดูซิ อันนี้คือ terraformation state อันนี้คือตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ barren barren เนี่ยก็เปรียบเสมือนสภาพอากาศที่แบบแห้งแล้งนะฮะคุณผู้ชมฮะ การที่เรานั้นเนี่ยจะ next stage ไปที่ blue sky เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะอีกไม่นานนะฮะคุณผู้ชมฮะ และตอนนี้ฮะค่าออกซิเจนของเราเนี่ยขึ้นมาเป็น เก้า แล้วบวกกับความอบอุ่นที่เพิ่มมากขึ้นมาถึง ห้า ใช่ ห้า แล้ว แล้วก็แรงดงแรงอุ้ยอุ้ยตกใจ beacon นะฮะหรือว่า สัญลักษณ์ที่แบบส่งเป็นสัญญาณอะไรแบบนี้นะฮะก็ควรจะสร้างไหมจำเป็นไหมไม่จำเป็นหรอกมั้งเออคิดมากเออแล้วจะว่าไป อันนี้เลย อันนี้เลย เรามีโต๊ะแล้วฮะคุณผู้ชมฮะเราก็เอามาวางบนโต๊ะเมื่อกี้อะไรนะ อันอันไหนวะอัน บูปินอ่ะใช่เราเป็น blueprint blueprint วางโบ๊ะเขาให้ Energy Level ก็ต้องใช้โต๊ะอย่างนั้นแหละเนี่ยต้องสร้างโต๊ะใช่ไหมโอเคเหล็กเราเหลือฮะคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้ได้มาเยอะ วาง วางให้มันพอดีการเอาละเรียบร้อยแล้วก็ Energy Level วางเข้าไปโบ๊ะ ไหนดูสิเจ้านี่จะบอกว่าอ๋อสิ่งก่อสร้างของเราเนี่ยใช้พลังงานเท่าไหร่และตอนนี้เราผลิตอยู่ที่ห้าสิบสามกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะฮะแต่เราใช้อยู่ที่สามสิบแปดแสดงว่าเราเนี่ยน่าจะสามารถสร้างเพิ่มได้อีกนะอืมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามแล้วอ๋อนี่หน้าจอที่ติดกับเครื่องครับโอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรอุ๊ยหิวว่ะหิวก็กินสิครับเอาล่ะเรียบร้อยตอนนี้อาหารเราน่าจะเพียงพออยู่เอ้ยนี่ไง สิ่งนี้แหละที่ข้าต้องการละเพราะว่าข้าต้องการที่จะทำการมันอยู่ไหนวะมันอยู่นี่นี่เจ้าสิ่งนี้คือกระสวยอวกาศทองคำทำให้คุณจ้องมองมันอย่างไม่เหงาเดียวดายเพื่อเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้นะฮะทุกอย่างน่าจะไปได้ด้วยดีเราเนี่ยกำลังปลดล็อกมาเรื่อยๆรวมถึงเอ้ยออกซิเจน tier สามยังไงล่ะไหนดูซิอืมอันไหนวะอันนี้เราต้องการอลูมิเนียม เหลืออยู่ปะวะอลูมิเนียมซิลิคอนเฮ้ยผมว่ามีอยู่นะคือเหลือแค่สองอันเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมฮะและซิลิคอนล่ะอ่าเฮ้ย มันจะพอดีอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เอาล่ะข้าจะ craft มาเลยก็แล้วกันนะปึ๊บ คราวนี้เนี่ยผมหวังว่าเราจะสามารถเดินทางได้ไกลยิ่งขึ้นนะสองร้อยแปดสิบอย่างนั้นเหรออืมเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ผมคิดว่าเราควรจะสร้างที่ขุดระดับสองเพิ่มขึ้นอีกสักอันหนึ่งอะนะเอาไทเทเนียมมานี่อุ้ยมีเหลืออยู่สองอันพอดีสร้างที่ขุดระดับสองไปเลยแล้วเดี๋ยวเรามืดแล้วเหรอ มืดแล้วนี่คือพลังงานเราเนี่ยก็จะผลิตได้น้อยลงนะฮะ เออ ไม่ใช่เรื่องดีนะเนี่ยทำไมเล่นไป แต่ไม่เป็นไรฮะอย่าได้แคร์เราเนี่ยเก็บพลังงานมาไว้เยอะเปล่าวะไหนดูสิอ่าตอนนี้ ยังได้อยู่และยังใช้งานเนี่ยเรียกได้ว่ายังผลิตอยู่ที่ สิบจุดห้า แต่เราเนี่ยเก็บมาอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดเก้า ถือว่าทุกอย่างยังเพียงพออยู่นะคุณผู้ชมฮะเพียงพอกำลังคิดจะสร้างฮีเตอร์เพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะเนี่ยแต่ผมมองว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพลังงานเราเนี่ยจะไม่เพียงพอฮะฉะนั้นครับเอาไว้ก่อนฮะและเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะออกไปสำรวจกันเอาน้ำก่อนอุ๊ยข้างนอกมืดแล้วว่ะอืมเอาไงดีคุณผู้ชมฮะเราจะออกไปสำรวจทั้งที่มืดๆไหม แต่จะว่าไปเนี่ยที่สำรวจเรามันแบบต้องการสำรวจเยอะมากเลยนะ ใช่ไหม ผมคิดว่า นี่ไฟมันสว่างเพียงพอป่ะวะเนี่ยผมว่าเราแบบหมุนมันสักหน่อยไหม เออมุมมันไม่สวยเลยอะ หันให้มันลงตรงนี้ให้มันพอดีหน่อยสิเออเอานี่ไง ไฟเสร็จก็สว่างพอดีเอาเป็นว่านะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะ แสบตาขนาดนี้ เฮ้ยเป้าหมายของเราคือ สิ่งก่อสร้างด้านหน้านั่นฮะเอาล่ะเราเดินทางมาจะถึงแล้วเราได้ฝ่าพายุมาอันนี้เอ้ยเป็นยานอวกาศนั่งได้ไหมเนี่ย ไหนดูสิ วะ ใหญ่โตอลังการ เข้ามาในนี้อ่ามืด โอเคข้างในเดินไปไม่ได้ หรือว่าเดินได้เดินได้เอ้ย fruit grower มาแล้ว เอาละ ในนี้จะมีอะไรให้เราอุ้ยจะว่าไปสภาพมันคล้ายๆกันเลยนะว่าไงไหมอุ้ยอะไรอ่ะ bean seed ถั่วโอเคเฮ้ยอะไร microchip mining speed ว้าวน่าสนใจโอ้โห นี่มัน อะไรกันเนี่ย อุ๊เอ้า นี่กลับออกมาทางเดิมเหรอเนี่ย เฮ้ยผมว่ามันเล็กกว่าที่คิด เราน่าจะสามารถเข้าไปสำรวจได้ฮะพังทิ้ง เร็วๆสิเดี๋ยวออกซิเจนหมดเออเปิดดิเอาแร่มาปึ๊บพังทิ้ง ข้าต้องการรู้ว่าในนี้มีอะไรบ้าง ปั๊บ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 โอเคของจะเต็มผมคิดว่าเราควรเดินทางกลับก่อนรอบหนึ่งจะว่าไปเนี่ยเราสร้างนี่ได้ไหมอุ้ยสร้างได้ เดี๋ยวเราสร้างแบบฐานทัพของเราไว้ข้างหน้าเลยฮะสร้างไว้ตรงนี้ปั๊บแล้วก็ทางเข้าทางเข้า เอ่อเราต้องการซิลิคอนซิลิคอนซิลิคอน ซิลิคอนอยู่ไหนซิลิคอนอยู่นี่ ไทเทเนียมไทเทเนียมไทเทเนียมอยู่นี่โอ้โหมันช่างพอดีอะไรขนาดนี้ เอาละตอนนี้เราก็ได้ฐานทัพปักหลักสำหรับการสำรวจแล้ว ผมคิดว่าเราน่าจะสำรวจได้อีกสักหน่อยนึงอะนะปั๊บ อ่าเติมออกซิเจนแล้วก็ตรงนี้เราน่าจะสามารถสร้างกล่องเก็บของไว้ด้านนอกได้อีกอันนึงมับ แล้วก็ใส่ของเข้าไปเอาอะไรอะไรปลดล็อกอีกวะเนี่ยฮะมี message ส่งมาอย่างนั้นเหรอ ไม่ทราบอุ๊ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ออกซิเจนแบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เหรอ น่าสนใจมากคุณผู้ชมฮะเจ้าสิ่งนี้น่าสนใจมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจกันแต่ตอนนี้เนี่ยมี message ส่งเข้ามาเดี๋ยวเราค่อยกลับไปอ่านก็แล้วกันทางศูนย์ใหญ่เนี่ยได้แจ้งมาว่าในพื้นที่ที่เราสำรวจนั้นเราจะเจอกับกล่องทองคำทุกๆยานพาหนะเขาว่ามาอย่างนี้นะซึ่งผมก็เป็นคนเชื่อคนง่ายถ้าสมมุติไม่เจอกล่องทองคำเราก็จะไม่กลับบ้านโอเคไหมผมว่ากล่องมันต้องอยู่ด้านนอกแน่เลยเพราะว่าเราเนี่ยเข้ามาลึกมากและเข้ามาในสุดแล้วแล้วก็ไม่เจออะไรเลยฮะ หรือว่าเพราะมันมืดผมเลยแบบอาจจะ ผิดพลาดอะไรไปหรือเปล่า ห้องนี้เรามาอย่างอะมาแล้วนี่แต่มาที่นี่ถือว่าก็คุ้มอยู่นะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าเรานั้นเนี่ยจะได้อืม เหล็กเพิ่มขึ้น เยอะเลย และเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยมาสำรวจอุ๊ย อะไรอะ อะไรมันวิบวับวิบวับวะ แกคืออะไรนะฮะอลูมิเนียมเหรอแต่กล่องเก็บของเต็มแล้ว ดูก่อนมันมีกล่องทองแบบซ่อนอยู่แถวนี้เปล่า อืม ไม่เห็นวี่แววแฮะทางศูนย์ใหญ่แจ้งมาว่ามันมีอยู่ฉะนั้น มันจะต้องมี ตามอุ้ย นึกว่าจะซ่อนอยู่ตามปีกไม่มีแฮะ เฮ้ย ไม่เห็นจะมีเลย บ้านะ ข่าวลวงอย่างนั้นเหรอ ข้อมูลผิดพลาดหรือไงเนี่ยฮะ ต้องมีสิจ๊ะเอ๋ ไม่มีฮะ ผมคิดว่าที่นี่อาจจะไม่มีก็ได้เพราะว่ามันอาจจะเป็นแค่ ยานอวกาศเล็กๆอ่ะนะ คงเป็นอย่างนั้นแหละใช่เอาละไปดูดอลูมิเนียมก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่ามันเป็นแร่ที่ ไม่เคยเจอบนพื้นดินมาก่อนอะ การที่เปิดเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่คุ้มค่าโอ้ ถ้าสมมุติเราเดินตามแท่งเหล็กอู้อะไรเนี่ย ยูเรเนียมแหละ ก็ถือว่าดีนะถือว่าคุ้มค่ากับการมานะตรงนี้เนี่ยเอาละถึงเวลาขนของกลับกันแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะเอาอะไรไปก่อนดีอืมผมคิดว่า super alloy อ่ะเอานี่ไปดีกว่านี่นี่เอาพวกเมล็ดพันธุ์ที่มันเอ่อดูน่าสนใจอันไหนวะนี่นี่นี่อันนี้สองอันไมโครชิปการขุดเร็วยิ่งขึ้นแต่ของเราเต็มแล้วอะ ใส่อะไรได้บ้างวะเนี่ยเมื่อไหร่ไอช่องใส่ชิปเพิ่มเนี่ยมันจะแบบเป็น tier สองสักทีวะเนี่ยฮะให้ตายสิแล้วก็เดี๋ยวเรานั้นจะขนนี่ดีกว่าเป็นพวก seed ไปนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยจะกลับไปปลูกพืชด้วยเออเอาล่ะขนพวกนี้ไปเพื่อที่จะไปสร้างกล่องเก็บของก่อนแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเราค่อยกลับมาขนอีกรอบฮะจะว่าไปเดี๋ยวเขามี message มาใช่ไหมไหนดูซิเฮ้ยใครอะเขาบอกว่านะภารกิจที่เอ่อเรามาทำเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบยากมากๆเป็นไปแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแล้วเขาบอกให้เรานะเนี่ยลองทำการนะฮะสร้างอาหารด้วยตัวเองก็คือทำการปลูกผักนั่นแหละนี่คือสิ่งที่เราได้มาก็คือ Food Grower นั่นเองนะฮะอลูมิเนียม iron แล้วก็เอ่อน้ำซึ่งใช้ energy สิบห้า ต่อวินาที โอ้โหผมบอกเลยว่าหายเย็นนะแน่ๆเราต้องสร้างอุปกรณ์ในการผลิตพลังงานเนี่ยให้เยอะกว่านี้ครับคุณผู้ชมฮะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยไปขนแร่กลับมาให้หมดก่อนปึ๊บเพิ่มกังหันลมไปหนึ่งอันเอาละ เรียบร้อยและเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะทำโซลาร์ทรงโซลาร์เซลล์อะไรเพิ่มด้วยนะฮะเอาละปรับแต่งทางขึ้นเดี๋ยวนะ เฮ้ยแบบนี้เออแบบนี้มันดูดีขึ้นเยอะเลยแฮะเอาล่ะแล้วก็เป็น solar panel เพิ่มอีกอันหนึ่งตรงป่ะวะเนี่ยอ่ะ เรียบร้อยเราได้ solar panel tier สองมาอีกหนึ่งอันนะคราวนี้เนี่ยพลังงานเราน่าจะผลิตได้ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะทำการปลูกนะฮะเจ้าสิ่งที่เรียกว่า Fruit Grower สักทีอุ๊ต้องการน้ำอลูมิเนียมโอ้เดี๋ยวไปหาน้ำก่อนเราไม่มีน้ำแข็งเลยอะ เอาละอะไรวะเนี่ยนี่ไงปลดล็อกเจ้านี่แล้วฮะคุณผู้ชมฮะ Exoskeleton นะฮะน่าจะเป็นเหมือนอ่าเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของเราอะไรประมาณนี้เป็นเครื่องมือที่ล็อกกับกระดูกสันหลังของเราทำให้เรานั้นเนี่ยใส่ไมโครชิปได้เพิ่มมากขึ้นซึ่งต้องการไทเทเนียมซิลิคอนแมกนีเซียมแล้วก็อลูมิเนียมเอาไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้ผมจำได้ว่าแมกนีเซียมของเราหมดแต่สิ่งที่เราต้องการก็คือเจ้านี่ฮะ Food Grower ใช่เราต้องเอ่อสร้างน้ำก่อน น้ำหนึ่งจะว่าไปมันมีวิธีค้าแบบหลายๆอันทีเดียวไหม ผมว่าไม่มีแน่เลยเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปสร้างไว้ชั้นสองกันแล้วกันฮะคุณผู้ชมฮะห้องไหนดีวะห้องนี้แหละเผื่อไว้ก่อนโป๊ะไปหนึ่ง แล้วก็โป๊ะไปสักสองอัน ตอนนี้พลังงานพอปะเนี่ยไหนขอลงมาเช็คก่อน พลังงานตอนนี้โอ้ย จะไม่พอเอาฮะ ใช่อีกนิดเดียวก็ไม่พอแล้วเนี่ยเห็นไหมเจ็ดสิบสามอันนี้เจ็ดสิบสี่และตอนนี้เนี่ยใช้งานได้อยู่แค่หนึ่งกิโลวัตต์เท่านั้นนะฮะเพราะว่า เพราะว่าอะไรวะ เหลือแค่กังหันลมเหรอ ไม่มีแดดเหรอ ให้ตายสิคุณผู้ชมฮะ เราจะสร้างเยอะกว่านี้ไม่ได้ละ ใช่ ถ้าเราสร้างเยอะกว่านี้แล้วก็ปัญหาเกิดอย่างแน่นอนอะเอามะเขือยาวมาแล้วก็อันนี้ดีกว่าผมไม่รู้ว่ามันคือเมล็ดอะไรนี่ปลูกมะเขือยาวก่อนนะแล้วก็เอาเป็นถั่วแล้วกันผมคิดว่าถั่วมันน่าจะน่ากินมากกว่านะแล้ว แสบตาเอาปิดไฟสิเออเอาละเท่านี้เนี่ยเราก็จะมีอาหารกินแล้วถูกไหมเอาละต่อไปถึงเวลาทำเจ้านี่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปหาไทเทเนียมซิลิคอนแล้วก็แมกนีเซียมซึ่งในคลังของเรามีไทเทเนียมอยู่ เดี๋ยวนะหมดแล้วเหรอ นี่ไงไทเทเนียมสองอันแต่เราต้องการแมกนีเซียมกับซิลิคอนใช่ไหมโอเคออกไปหาแป๊บ อะจืบเอาล่ะกลับมาเป็นที่เรียบร้อยไหนดูซิสิ่งที่เราต้องการก็คืออลูมิเนียมมีแล้วอ่ะเราแค่ทำการถอดเจ้าพวกนี้ออกมานะฮะอ่ะเดี๋ยวเราถอดกระเป๋า บ้านะ ผมลืมไปว่าห้ามถอดกระเป๋าเพราะว่าถอดกระเป๋าของมันร่วงปะโถเอ้ยเอาละเอาให้ตายสิเอาละเก็บกระเป๋าก่อนใส่กระเป๋าเข้าไปแล้วก็โอ้ยต้องมานั่งเก็บแร่อีกให้ตายเถอะเป็นเรื่องไปหมดเอาละถอดเจ้านี้ ไม่ต่างกันเลยฮะคุณผู้ชมฮะไม่ต่างกันเลยเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วอยู่ไหนวะเนี่ยฮะกระเด็นไปไหนละเอาใหม่คุณผู้ชมฮะเราต้องถอดให้ถูกส่วนเออถอดให้ถูกส่วนนะแล้วตอนนี้เก็บแร่เข้าไป เก็บเก็บเก็บผมคิดว่าเท่านี้เนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาแล้ววะ โอเคทุกอย่างครบ เฮ้ย วุ่นวายไปหมดกับกระเป๋าใบเดียวเนี่ยฮะเอาล่ะไหนดูซิใส่เข้าไปต้องถอดออกมาหนึ่งอันใส่เข้าไปเรียบร้อยเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถใส่ของได้แบบมากมายมหาศาลแล้วคุณผู้ชมฮะบวกกับไมโครชิปในการขุดที่เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ unlock locker storage นะฮะถ้าอยากรู้แล้วก็ต้องสร้างขึ้นมาใช่ไหมเอาล่ะไหนดูซิถ้าวางไปโป๊ะตรงนี้ปุ๊บ หุย มันก็คือที่เก็บของธรรมดาเลยแหละคุณผู้ชมฮะแค่มันเก็บของได้แบบมากมายมหาศาลแบบนี้ ยังไงล่ะว้าวจะเป็นอะไรที่ดีงามมากๆจะว่าไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปรื้ออุปกรณ์ตรงนั้นก่อนเราจะเอาเหล็กมาสร้างไอ้ตู้เก็บของขนาดใหญ่ตรงนี้เนี่ยให้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ฮะเราจะได้แบบมีที่เก็บของแบบเต็มพิกัดจะว่าไปตอนนี้เหมือนแร่แถวนี้มันเริ่มแบบน้อยลงแล้วป่ะ ผมคิดไปเองป่ะวะ ผมว่าใช่อะ มันแบบเหลือรอบๆเพราะว่าเราขุดบริเวณรอบข้างเราหมดโอ้โหแล้วมืดขนาดนี้ ไหนดูพลังงานไฟฟ้าหน่อยดิ อืมชัดเลยคุณผู้ชมฮะคือตอนนี้เราไม่สามารถสร้างอะไรเพิ่มได้อีกแล้วนะครับผมคิดว่าถ้าเราเนี่ยสร้างเพิ่มเนี่ยมันน่าจะดับไปเลยฮะใช่ผมคิดว่ายังไงก็ดับเว้ยฉะนั้นตอนนี้เราสร้างที่ craft tier สองไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะแล้วตู้นี้ก็วางไว้ข้างๆกันใช่แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยตรงนี้จะทำเป็นห้องเก็บของฮะจะว่าไปเนี่ยสิ่งที่ผมอยากได้อีกอย่างหนึ่งในตอนนี้นะฮะก็คือเอ่อ ยานพาหนะฮะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าไหนดูซิอ่าบูปรินมียานพาหนะปลดล็อกให้เราไปเนี่ยฮะอืมจากการดูแล้ว ไม่มีอุ้ยมีที่เก็บนงที่เก็บน้ำด้วยแฮะ แล้วก็ตรงนี้อันนี้เป็นเกี่ยวกับความร้อนอันนี้เป็นความดันอืม ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะมีให้เราอะนะคุณผู้ชมฮะใช่ไม่มีหรอกดูแล้วไม่มีแน่เลยสร้างห้องไว้ตรงเสียงอะไรวะ อ๋อเสียงที่ขุดนี่สร้างห้องไว้ตรงนี้ฮะยืดออกมาอีกนิดนึงเป็นแบบห้องแบบห้องเสริมผมคิดว่าห้องเสริมตรงนั้นเนี่ยผมจะเอาไว้อ่าปลูกสร้างอาหารสักหน่อยแล้วกันนะทำกระจกไว้ตรงนี้จริงๆผมว่านะห้องเสริมตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบเหมาะแก่เป็นทางที่แบบสำหรับแบบขึ้นไปด้านบนมากกว่าแบบเดินมาตรงนี้เป็นห้องสำหรับบันไดโดยเฉพาะมันจะได้แบบไม่เกะกะขวางทางกันละกันแบบนี้เห็นไหมดูดิเห็นปะ อึดอัดใช่มันอึดอัดไปหมดฮะคุณผู้ชมฮะฉะนั้นครับเดี๋ยวเราเนี่ยรื้อพวกตรงนี้เนี่ยไปทำการสร้างใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยว ถ้าถอนไปปุ๊บนี่คือไฟฟ้าดับเลยปะเนี่ยฮะ ถ้าถอนไปนี่ ลองดูแล้วกันถอนไปก่อนนั่นไงได้ยินเสียงไหมคุณผู้ชมได้ยินเสียงไฟฟ้าดับไหมฮะใช่ครับมันดับไปแล้วฮะแต่ผมนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่นะฮะฉะนั้นครับเอาอลูมิเนียม เหลืออันเดียวเหรอ จริงดิเอาไว้ตรงนี้มึบเข้าให้พลังงานมายัง เหมือนว่าจะยังไม่มาฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะเดี๋ยวไปเก็บแร่เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันแถวนี้มีใครเอ้ยยังเหลืออลูมิเนียมอีกสองก้อนคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าเราน่าจะสามารถทำ solar panel ได้อีกสองอันนะนะ แต่จะมีที่วางไหมเนี่ยฮะเอาไว้ตรง นี้ โอเคไฟกลับมาใช้ได้แล้ว แล้วก็อีกอันหนึ่งได้ไหมอีกอันหนึ่งก็ได้เว้ยอีกอันหนึ่งก็ได้เอาไว้ตรงนี้เลย เอาไปเยอะๆพลังงานเอาไปเยอะๆมันคือสิ่งสำคัญสำหรับพวกเราเข้าใจไหมแล้วก็เดี๋ยวสร้าง wind turbine ไว้เพิ่มด้วยนะฮะเพราะว่า ผมมองว่า มันก็ยังเป็นสิ่งสำคัญกับเราอยู่ดีเพราะว่าถ้าสมมุติมันกลางคืนเนี่ยนะมันไม่มีไฟฟ้าใช้เนี่ย ไอ้เจ้านี่เนี่ยมันจะได้อะไรวะเนี่ยพายุทรายมาอีกแล้วพายุทรายมาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ เอาเป็นว่า โอ้ย มองไม่เห็นเลยเว้ย เข้าบ้านดีกว่าผมคิดว่าเท่านี้เนี่ยน่าน่าจะเพียงพอต่อการใช้งานแล้วไหมไหนดูซิเอ้ย กดผิดปะโทอะเอาสกรีนกลับมาตั้งใหม่ก่อน เอาล่ะไหนดูซิว่าเจ้านี่เนี่ยตอนนี้พลังงานของเราผลิตอยู่ที่ร้อยเจ็ดนะฮะเฮ้ย เยอะแล้วนะทำเป็นเล่นไปเออผมถือว่าเยอะแล้วฮะตอนนี้แล้วเดี๋ยวนะผมจะสร้างเอ่อพื้นที่ในการปลูกพืชอลูมิเนียมเหลืออันเดียว นี่เดี๋ยวผมจะทำห้องนี้นะฮะเป็นห้องสำหรับปลูกอาหารก็แล้วกันเพราะว่าการที่เราเนี่ยมาปลูกพืชแล้วเดินขึ้นเดินลงเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างลำบากนั่นเองนะอะเอาว่าใส่ไว้ตรงนี้ แล้วถ้าผมไปถอนไอ้ต้นที่มันแบบใกล้จะโตแล้วด้านบนเนี่ยตรงเนี้ย มันมันจะมันจะแห้งเหี่ยวไหมลองดูไหม ลองดึงออกมาก่อนแล้วก็พังทิ้งแล้วก็อันนี้ลองดึงออกมาแล้วก็พังทิ้งแล้วเดี๋ยวเราไปลองสร้างใหม่ดูครับอ่ะ ลงไงอะทีนี้ ฮะ ลงยังไงล่ะทีนี้ เอ่อ อาจจะต้องออกทางนี้ แล้วก็ไปเดินอ้อม โอเค ไม่มีปัญหา เอาล่ะ เราก็มาสร้างตรงนี้ฮะ เอาล่ะ ไหนใส่อันนี้เข้าไปซิ เริ่มต้นปลูกใหม่ซะด้วย ไม่เป็นไรหรอกคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวก็ได้กินนะในอนาคตนะ ตอนนี้พลังงานใช้เป็นไงบ้างเนี่ยฮะ ไหนดูซิ ร้อยเจ็ดแปดสิบแปด อุ้ย ถือว่าตอบโจทย์ยังพอดีอยู่ อืม โอเค ดูเป็นสัดเป็นส่วนขึ้น เดี๋ยวเราอาจจะทำตู้ไว้ตรงนี้อีกสักตู้หนึ่งอะนะ แต่เหล็กน่าจะหมดแล้วฮะ เฮ้ย พอดีเลยเหรอ มันจะพอดีอะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ แต่ผมว่าไม่จำเป็นนะฮะ เพราะว่าถ้าสมมุติเราสร้างแบบเยอะไปทีเดียวเนี่ย เดี๋ยวมันเปลือง ผมคิดว่าเราเก็บไว้ทำอย่างอื่นบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะรื้อเจ้านี่ทิ้งก่อนนะฮะ เพื่อที่เราเนี่ยจะสร้างเป็นขั้นสอง ใช่ ผมจะเปลี่ยนเป็นขั้นสองเดี๋ยวนะ หลงทิศหลงทางหลงพื้นที่ไปหมด เอาละได้มาทั้งหมดเนี่ยสี่อันด้วยกัน เหลือเหลือแค่สี่อันนะ จากก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้เยอะมากนะ แต่ไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมฮะ เราก็ปลูกเจ้านี่ไป อันที่เราได้มาใหม่ได้สองอัน โอเค เท่านี้เนี่ยผมคิดว่าการผลิตออกซิเจนของเราเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นเยอะนะ และส่วนการใช้พลังงานของเราเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบ โอเค ถือว่าทุกอย่างเนี่ยน่าจะเพียงพอและตอบโจทย์ของเรานะ และตอนนี้นะฮะค่า Terraformation ของเราเนี่ยอยู่ที่ หกสิบหกจุดแปดเก้าเก้าศูนย์ อะไรก็ว่าไปนะฮะ และในอนาคตเนี่ยมันจะถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ที ไอ เนี่ย จะทำให้เรานะเนี่ยสามารถเปลี่ยนบรรยากาศบนโลกใบนี้ หรือว่าบนดาวดวงนี้ให้กลายเป็น blue sky ได้ ซึ่งผมบอกเลยว่าเราจะทำตาม อะไรวะเนี่ย หิวน้ำเหรอ เราจะทำตามสัญญาฮะคุณผู้ชมฮะ ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วก็ตอนนี้ น้ำหมด ขอตัวไปหาน้ำกินก่อน ไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะฮะ สำหรับในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย ไปก่อนนะจ้า บายจ้า